ว้าวว้าวว้าวท่านผู้ชมคะนี่อะไรเอ่ยมาแล้วค่ะรางวัลที่หนึ่งของชาวจังหวัดสกลนคร ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสมสะอาดตำบลพอกน้อย
ครับ
อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ
เออถูกต้อง
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้รู้ไหมคะว่าเราอยู่กับใคร รางวัลที่หนึ่งตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณตาคุณยายสวัสดีค่ะ ขออนุญาตคืนก่อนนะคะ คืนก่อนค่ะ คืนก่อนนะคะดิฉันคืนแล้วเรียบร้อยนะคะเอาละค่ะโอ้ยได้นั่งแล้วดีใจจังเลยได้เจอคุณตาคุณยายวันนี้ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่จังหวัดสกลนครของเราเองนะคะโอ้ยวันนี้โชคดีถือเป็นโชคดีของต่อมมากๆเลย แล้วก็เป็นโชคดีของชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ที่มีรางวัลตกลงมาอีกแล้วนะคะ ชาวภาคอีสานของเราเนี่ยรางวัลหล่นตลอดเลยใช่ไหมคะคุณตาคุณยายค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาคุณยาย สวัสดีค่ะ คุณตาชื่อคุณตาอะไรคะ
บุญเพียงสุราราช
ว้าว คุณคุณตาบุญเพียงคุณคุณยายค่ะ
สุบินสำราญค่ะ
อ๋อสุบินสำราญเนาะโอ้อันนี้บ้านอย่างเนาะนี่หนูก็บ่รู้จัก
สมสะอาด
บ้านสมสะอาดอยู่อำเภอใดคะ
อำเภอพันนา
อำเภอพรรณานิคม
จังหวัด โอ้
สกลนคร
ยจังหวัดบ้านเฮาเนาะสกลนครเนาะอันโชคดีเนาะอันเป็นแนวใดคะผู้มือนี่ตอนนี้คุณตากับคุณยายอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบผมผมเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามมาเบิ่งกล้องก็ได้ค่ะ คุณยายเด๋
หกสิบเก้าค่ะ
หกสิบเก้าอ๋อ
สิเจ็ดสิบแล้วค่ะ
อันตอนนี้ประกอบอาชีพทำอะไรคะคุณตาคุณยายเฮ็ดหยังอยู่เฮือน
ทำนา
อ๋อเฮ็ดนาเฮ็ดนา
เห็นนาแล้วก็ขายของยิบจะชอบแบบนี้แหละ
อ๋ออัน
ขาย
พอได้
นี้ก็ร้าน
ของ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับ
ค้าเนาะ พอเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปคุณยายเดล่ะคือ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป ก็
ก็คือ
กัน
น้ำกันนี่แล้ว
กันค่ะ
มีไก่เพิ่นเผาร้านขายของ
อ๋อ อ๋อขายของธรรมดา
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไปนี่แล้ว
ใช้ชีวิตแบบธรรมดาบ้านเฮานี่แหละ
แบบ
ครับ
เนาะ
แบบพอเพียงค่ะ
ครับครับครับเพียง
พอเพียงเนาะเฮาก็ทำมาหากินธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยระบาดนี้ค่ะลูกหลานหลายอยู่บ่คะอันเอาหนูเป็นลูกหลานพร้อมได้อยู่บ่คะ
ครับ แต่เรียกอยู่นี่สาม
เลี้ยงหลานบ่
ยังยังโรงเรียนครับ
อ๋อยังโรงเรียนอีกเนาะ
สามสี่ผู้สี่แต่ว่า
อืมอื
ผู้เป็นสาวเป็นครูแล้วล่ะเพิ่นเป็นครูเพิ่นจะไปสอบเมื่อวันศุกร์นี่สอบเพิ่มเติม
มค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ รู้ค่ะรู้ใจค่ะว่าอยากจะถามอย่างนะคะอยากจะถามอย่างเดียวสาวตอมจะถามให้นะคะเอ้าเป็นแนวใดบาทนี่คือคือได้คือได้จับพัดจับผูแนวใดคือ คือได้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเฮ็ดแนวใดเนาะบาทนี่
โอ้ก็ทำบุญทำทานมาเรื่อยแล
ตี้เจ้าเฮ็ดบุญ
วเนาะ เฮ็ดเฮ็ดบุญก็คือว่าเพิ่นมา
ทำบุญทำทาน
บุญยังคะบอกหนูเน่เฮ็ดบุญยัง
แผ่มา คือเพิ่นมาทำมาขอก็แจกจ่ายไปอย่างน
บุญเพิ่นมา
อ๋อเฮ็
ะ
เพิ่นมาแผ่เข่าแผ่
ดบุญ
ก็เขาอึดก็เขาเจ้ามาขอเขาก็ให้เขาเจ้ากินไป
หยังแผ่เงิน กะ ทานไป
ตักให้ผ่านไปอ่ะนะ
อ๋อย่างไปผ่านไปผ่านมานี่ก็มีเนาะเพราะ
จ้า
ครับ
เขาขายของมันบ่ล่ะ
มี
เพื่อเขาเจ้าก็
ค่ะ
เขาขายของอยากเฮียอยากยา
มาขอ กินน้ำกินในเขาก็ให้เขาเจ้ากิน
ค่ะ
อื
พวกคือว่าเนาะเมื่อกี้นี่เบิดพวกขายสลากก็มาขอกินข้าวน้ำก็เลยเลี้ยงเขาเจ้า
ม อ๋อเขาเจ้ามากินข้าว
เมื่อสิซื้อสลาก
อ๋อแล้วเป็นบุญน้ำเฮาเนาะ
บ่แม่นว่าคอดอกยายเพิ่นละว่าโอ้บักหล่าเอ้ยได้กินข้าวแล้วบ่
ยายว่าลูกหลามากินข้าวน้ำยายก่อนกิน
ยังอยู่แล้วว่าบ่ทันได้กิน
อันนี้มือก่อนก่อนที่ถือบ่หรือว่า
ครับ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 
จ้าจ้า
ฮานบอกใหม่ดูว่าคือว่าคัน
เมื่อวันที่สิบห้าค่ะ
วันที่สิบห้าเขาเจ้าเขาเจ้ามาแนวไหนคะคุณยาย
เขาเจ้ามาขายสลากค่ะ
มาขายสลากนี่ล่ะ
อ๋อคือมาขายเหรอคนบ้านเฮาบอกค่ะหรือว่าเป็น
จ้ามาหลอก
คนเมืองเลยคน
คนมาจาก
คนเมืองเลยค่ะ
เมืองเลย
โอ้ยตุนเนาะเขาเจ้าก็มาไก่
จ้า ค่ะแล้วก็
มาไก่เป็นบ่คะ
มาเช่าบ้านอยู่บ้านเปื่อย
แต่ที่ว่า
ยายละว่าลูกหลามามากินข้าวน้ำยายก่อนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็จังไป
อืม โอ
แล้ว
จังไม่แห้งไป
้
แล้วก็ไปเปิดเอาติ๊บ
ขาย
หลายคนบอกค่ะคุณยายหนูก็ไม่ได้
เข่านะ ผู้เดียวผู้เดียว
มาผู้เดียวค่ะ
มานำเนาะเอ้ยเนาะอืมค่ะ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวมาผู้เดียวอ่าโอ
จ้า
แต่ผู้ว่าที่คนมาขายเนาะบ้านเชียงซุ้มเมืองเลยก็สามเชียงซุ้มผู้หนึ่งบ้านโน้นผู้หนึ่ง
เค อ
บ้านทอืนผู้หนึ่งมาขายให้แต่ซื้อน้ำเขาอยู่ดอกผู้ละใบสองใบแล้วก็
ม อืม พูดอ๋อเนาะพูดละใบสองใบ
เพราะว่ามันบ่อยกับเจ้า
จ้าคนละใบ
แล้ว
ขาดกระตา
แล้วก่อนอันนี้สิเข้าเรื่องแล้วนะคะบาทนี่ค่ะหนูก็อยากฮู้คือกันคุณ คุณยายนี่อัน ฝันแนวใดคะหรือว่ามีอหย่างก่อนหน้าหน้านี่บ่ที่ว่า
ก็สิ
สิถือสิได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่ก่อนหน้านี่มีแบบ
พัน ละ
ไปเฮ็ดหยังมาเนี่ยค่ะคุณยายฝันบ่หรือว่าอันเจ้า มีหยังโดนบันดาลให้เจ้าแบบว่าคือ
บันดลบันดาลว่าอย่างง่ายไปบ่ได้พันดอกบันดลบันดาลให้ซื้อเอาใบนี้
มันโดนมันเป็นแนวใด
แต่ที่จริงคือผมสิว่าความจริงเนาะ
แต่มันขึ้นอยากซื้อค่ะ
ใบนี้เขาเจ้าซื้อไปแล้ว
อ๋ออ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
บัดนี้เราสิย่างนี่เรากำมาไว้นะแผง
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันอันมือมือที่คุณยายก็มือก่อน
เขาเลยติดไว้
วันที่สิบสามค่ะซื้อนี่วันที่สิบสาม
วันที่สิบหก อ๋อสิบสามคือวันที่สิบสาม
ค่ะ สิบสามตอนบ่ายสามโมงกว่า
อ๋อ ยี่สิบสามงั้นคุณคุณยายฝันบอกค่ะก่อนหน้านี้หรือว่าไปเห็นเลขเห็นหวยเบิ่งในทีวอกทีวี
บ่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 ได้เบิ่งบ่ได้เห็นหยังดอก
บ่ได้เห็น
บ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งบ่ได้
เราบ่ค่อยสนใจนำ ทีวีดอก
โอ้บ่ได้แบบปกตินี่บ่ได้เป็นแฟนคลับลอตเตอรี่อยู่แล้วมันบอกคะ
บ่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 
ซื้อเอาแบบว่าพอเป็นโชคหม
บ่ค่ะ จ้าจ้า
ครับ
าน
จ้า
อืมเธอได้โชคครับ
ชื่องวดหนึ่งหลายอยู่บอกคุณยายคุณตา
บ่ค่ะเมื่ออันงวดที่แล้วก็ซื้อสามใบ
เมื่อถึกเลขสามตัวก็สามใบ
สามใบก็มาถูกใบหนึ่งค่ะ
ก่อนหน้านี้มีซื้ออยู่บ่คะก่อนก่อนหน้านี้มีเคยแบบว่าซื้อ
อืม
บ่
ซื้อเท่าละใบสองใบสามใบแล้วก็พอื
อ มอ
เป็นโชคื
ประมาณค่ะ
มค่ะค่ะ ซื้อพอได้เป็นโชคเป็นเก้ม
จ้า
งวดนี้
เกม
จ้า
เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งซื้อแปดใบ
อาก็มาซื้องวดนี้หลายบ้า
อืม หลายใบหลายใบเนาะ
ยายคือเว้าน้ำหลานน้อยยายคือมาซื้อหลายแท้น้องวดนี่สิแค่มันบ่ถูกละยายสิเอาไสให้บักหลากินขนมกินข้าวซื้อกับเขา
อืม โอ้อีตนเนาะฮาลาฮาลาฮาลา
ว่าซั่น ก็เว้าน้ำหลาน
แล้วว่านำก่อนหน้านี้ฝันอยู่บอกคุณยายหรือว่าหรือเป็นอะไร
ก็ฝันว่าลงเรือหั่นแหละไปพายเรือหั่นล่ะค่ะ
พายเรือพายเรืออยู่ใส่คะหนูสิได้ไปฟันแล้วกี้ไปฟันหนูสิกี้ไปฟัน
ในอูน
ในอูนมันมีน้ำอูนน้ำหนอง
เขาไม่ลงอูนมันจะเป็น
น้ำ
แสง
ศูนย์สามศูนย์สี่นะ
ไม่
ทราบผมพันนะ
ไม่ไม่อย่างนะคะเนี่ยเนี่ยอูนอูนคืออย่างคะคุณยายคือ
อูนคือลำห้วย
ลำห้วย
ลำห้วยโอเคค่ะ
หั่นนะค่ะ
ลำ
อูนคือลำห้วยนะคะ
นี่นะลำห้วยแถวบ้านสว่างไปนี่นะ
จ้า
อ๋อแล้วฝัน
มาแต่พันนาพุ่นละ
ฝันฝันแล้วเป็นแนวใดบัดนี้คุณยาย
ฝันแล้วก็พายเรือแล้วก็ว่าหลานน้อยนี่ตกน้ำ ตกน้ำก็
เออ
สะเดิดคว้าน้ำหลานหั้นแหล้วเลยสะเดิดตื่นขึ้นมาบ้า
เออ
มันต้องเป็นศูนย์สามบ่เข้าไปนำกัน
คือว่าคือศูนย์สาม
มันก็คือไปนำกันอยู่
มันมันมันเป็นศูนย์สามได้หวยนะ
สิ เออเอา
ถ้าผมพันว่า
งวดนี้หาด้วยค่ะ
รถมารถไป
บ่จัก <laughs> บ่ว่าเว้าแล้วเบ้อบ่จักให้
รถไปไปเลี้ยงผี
อ่า
ซื้อนำดอกอย่ามันเสียเงิน
วันที่สิบสามรถไปเลี้ยงผี
ค่ะ
บ่แม่นเว้า
ไปเลี้ยงผีรถ
เลี้ยงผีเลี้ยงผีอยู่ใส่คะคุณยาย
นั่นนี่น่ะ ในบ้าน
อยู่กลางบ้านค่ะ
อ๋อ
เพิ่นมีหัวหน้าอยู่
กลางกลาง
อ๋อค่ะค่ะ
เมื่อรถไปเห็นเขาว่าแม่ซื้อให้หนูแหน่เลขหยัง
พามนะพาเห็น
เขาเจ้าขายอยู่ใส่เขาเจ้าขายอยู่งานเลี้ยงผีหรือว่าเขา
นาง จ้าจ้า
ครับครับครับ
อ๋อไปเห็นอยู่งานเลี้ยงผีบอ
จ้า
อ๋อเขา
แม่เพิ่นว่ามีใบเดียว
เขาเจ้าตรงมาหาคุณยายเลยบอกคะหรือว่า
เขาเจ้าเข้าไปเสียงๆแบบแนวนั้น
มันเขาเจ้าปลุกแพร่มปลุกพามไว้หั่นนะล่ะ
แล้วสิเรียงกัน
อ่า
ตั้งหน้าค่ายกันแล้วล่ะปลุกพามปลุก
เป็นแถว
โอ้ผู้อ่าค่ะ
ตูบอืม
กลางเต็นท์
กางเต็นท์ไว้อ๋อกางเต็นท์กางเต็นท์แล้วเนาะบาทนี้เราเป็นเท่าใดบาทนี้คุณยาย
ค่ะค่ะค่ะ บัดนี้เขาเจ้าละมาขายหมู่เพิ่นละเอาพึบพับพึบพับผู้ละสองผู้ละสาม
เออเออ
บัดนี้รถบ่มีไผเอาใบนี่
เออ
นางบัดตกมาหา แม่ผัดเรือใบเดียวเนาะลูกว่าซั่น
อืมอืมอืม
อันผู้ขายลอตเตอรี่แล้วว่าแม่แม่เอาน้ำหนูเนาะแม่สิโชคดี
อืมค่ะค่ะ
แม่สิถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพิ่นก็อวยพรให้แม่แม่ก็นบเอานี่เลยสาธุลูกสมความปรารเด้อเขาว่า
อันที่แม่ที่คุณยายซื้อศูนย์สามเพราะคุณยาย ซื้อซื้อซื้อหรือว่า
ชื่อชื่อชื่อ
เห็นเลขบอก
ซื้อใส่น้ำคำผันนั่นแหล้วผันว่านั่นเลย
อ๋อโอเค ค่ะ
กับคือว่ามันเจาะจงกับเรือใบเดียว
ซื้อ
มันก็คือสิมาถือ
อืม
บ่
มัน
กับความพันเฮา
มีไผเอา
มาแพงเรือใบเดียวบอกคะ
ค่ะ
ครับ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 ที่จริงก็มาเก้าใบหั่นล่ะ
เขาเอาหมดแล้วซุมนั่นค่ะ
มานะพามเพิ่นเล่นนี่เก้าใบหั่นล่ะบานนี้เก้าคนเขาเจ้าเราเอาผู้ละใบละใบ
อื ม ค่ะ
บัดใบนี้ละบ่เอา
อ๋อ
ยายแสงหันเอาหลายกว่าหมู่
เอาแล้วบาทนี้บาทนี้บัตรฮอดวันที่สิบหก เอาแล้วเนาะความ
ยายกับ
ตื่นเต้นมันละมาอันหนูก็ตื่นเต้นนะคะวันที่สิบหก
เออครับ <laughs>
พ่อหวยออก ยายตรวจทันทีเลยบอกคะหรือว่า
บ่เพิ่นไปบ้านจังนี้
ยายไป
ผมสิจดไว้
เยี่ยมหลาน
ออกทีวีผมน่ะจดไว้วันที่หนึ่งมัน
หลานอยู่บ้านสงีน
เลขสามตัวสองตัวนะแล้วจดไว้
ค่ะจดไว้
บาดนี้จกแล้วมาเอาจับสลากยายเพิ่นบ่อยู่ปะ โอ้ผมยายเพิ่นถึกเลขเลยตัวเพิ่นเพิ่นมา โอ้ยายเฮาถึกเลขเพิ่นว่าโอ้ยเว้นของเฮาบ่ศูนย์ซะ
เออฮะล่ะ
หกศูนย์สามยายจำได้
ค่ะ
สี่สองสี่หกศูนย์สามยายจำได้
อ๋อ โอ้ยจื้อได้
จ้า
โอ้จืนนะใจเพิ่น
โอ้ความความรู้สึกมันเป็นเท่าใด
พูดว่าน้ำลานเพิ่นแต่บ้านสังหีนเพิ่นก็เว้าได้
ก็น้ำลาย ค่ะก็ตื่นเต้น
ผู้ถึกแล้วล่ะแล้วว่าหกศูนย์สามเพิ่นว่า
เออ
ก็ตื่นเต้นกะ
มันก็ตื่นเต้นแล้ว
ได้หน่อย
มันฟู
เนาะ
ก็ยังยัง
เหรอเนาะความรู้สึกมันแบบว่า
ค่ะ
ครับครับ
ตื่นเต้นมันแบบโอ้ย
ค่ะก็ยังดีใจภูมิใจ
บัด
เฮ็
อยู่ถือ
นี้
ดหยังอยู่ระหว่างนั้นเฮ็ดหยังอยู่คะ
ใบเดียวกัน มาแต่บ้านสังหีนก็ได้ยินตาเว้า
เฮ็ดหยังเฮ็ดกับข้าวหรือเฮ็ดหยังกำลังเดินทางโอ
บ่ได้เฮ็ดยัง เดินทางมาฮอดพอดี
มาฮอ้ดบ้านแล้วนะ
โอ้ย
ค่ะ
ที
แล้ว
เนาะ
แรกแกก็
ก็เลยว่า
สะออนเด้สะอินสะออนเด้เออ
แกก็พังแต่บ้านสังหีนพุ่นละว่าเพิ่นสิถึกกันละ
ค่ะ
เถียงกันกับ
จังได้มา
อ๋อ
หลานหลานเพิ่นเว้า
อืม
ยาย
ผมมามาเฮือนผมเลยตัวเพิ่น
รางวัลที่หนึ่งว่า
อืม
ว่าเป็นของผมเด้อมื้อนี้เพิ่นว่า
ยายเฮาถูกเลข ตัวใดศูนย์หกศูนย์สามอุ้ยเลขเฮานี่ผมว่า
อืม อ๋อแล้วยายว่าไหนได้บัตรนี่
เออก็ให้ขึ้นเพิ่นเลขเฮา
ยายก็ว่า โอ้ยของเฮาของเฮาอันนี้หกอันนี้หกศูนย์สามนี่
อ่า ค่ะ
สี่สองสี่หกศูนย์สามเฮาจำได้ว่าเฮาซื้อใบแรกเลยใบนี้หั่นว่ะ
อ๋อ อ๋อก็เลยได้
แล้วเพิ่นก็ว่าโอ้เฮายืมมาเบิ่งซื่อๆดอกเพิ่นว่า
อื มค่ะ
ตรวจให้
อ๋อตรวจให้แล้วก็ถึกเนาะ
ก็มีแต่ผมนี่ล่ะตรวจ
อ่ะแล้วพอถึกแล้วทีนี้เฮ็ดแนวไหนคะพอถึกปุ๊บ
ตึกแล้วก็พากันไปแต่นี้ตำรวจ
ตื่นตื่นเต้นแล้วก็ชวนกันนึกขึ้นได้แล้วตื่นเต้นแล้ว
ย่านเพิ่นไป
ตื่น
นึกขึ้นได้ว่า
จังเทื่อ
เต้น
ของส่องบ่เห็นเนาะก็
ไป ไปตาเฮาไปแจ้งความเถอะ
แจ้งความไว้นะ
เออ
เพื่อคืออันเพิ่นลงข่าวหันว่า
อ่า อ่ามันสิบ่อยากเนาะมันก็สิ
จ้า
ครับ
ก็บ่อยากหึงคือผู้อื่นเนาะเฮาก็พอดีละ
จ้า
ครับ
ใบเดียวก็หกล้านพอดีเลยเนาะกำลัง
ครับครับ
แจ้งความแล้วเรียบร้อยแม่นบ่คะ
จ้าแจ้งความเรียบร้อ
โอ้ยบ่เพิ่นโทรกันลงมา
อืม
ย
ไปมื้อนี้ก็แม่นตากับยายอันนี้บ่หัวงอกลงเพจมาตำรวจลงเพจเพิ่นว่าพวกผู้กองผู้หมวดเขาลงเพิ่นว่าเออครับครับครับ
อืม <laughs> อ๋อ อ๋อ ค่ะ เออแต่ดีใจพอพอไปอันแจ้งความแล้วเรียบร้อยเนาะลงทะเบียนเอ้ยลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ก็เลยถาม ครับครับครับ
อ๋อแล้วบัดทีนี้คุณยายวางแผนไว้ไหน
ว่าสิเอา
ครับ
ว่า
ไส้หนี้ค่ะไส้หนี้ให้มันหมด
อ๋อใส่หนี่ ไอ้หมด
จ้าให้หมดแล้วก็ของลูกของแม่
ครับบ่ให้เหลือ
อ่า
แล้วก็เรือ
คือสิสวงเนาะ
ตัวตัวพ่อแม่นอนอยู่บ้านก็สิสวง
จ้า
คือสิสวงหลายหลาย
จ้า จ้าถ้าเรือนิดหน่อยก็สิมาสร้างบ้านค่ะฉะนั้นยากจนจนอะไรใด
อืม
บ้านกำลังน้อยๆก็สิมาจ้า
ค่ะอืมก็มาสั่งบ้านละค่ะ ที่เหลืออีกจังน้อยเหลืออยู่จังน้อยอยู่บ่ค่ะบัดนี้
กะสิทำบุญค่ะ
มาทางนี้ก็ได้นะคะมาทางนี้ก็ได้นะคะ
<laughs> ก็มาทำบุญนี่ล่ะสิรื้อ
จักน้อยหั่นล่ะ
อ๋อ
หลังคา
เรา
ค่ะ
ศาลาในบ้านนี่นะ
ค่ะอืม
เพิ่นนั่นล่ะพากันเฮ็ดกับลุง
ที่ พากันสร้างขึ้นมากับลุงกับ
ค่ะ
หาเงินหาคำมาสร้างเบิดล้าน
สิมา แล้ว
อ
ปลาย
บัดนี้
ืม
บัดนี้มันรั่วมันหลายปีแล้ว
อ้ายผัดป่วย อ้ายป่วย
ค่ะ
ซาวกว่าปีแล้วล่ะ
ตายบัดนี้อ้ายละสั่งไว้ว่าไอ้บินนะเพิ่นว่าแกต้องสานต่อนะ
อืม ค่ะ
พี่ให้หนูถูกรางวัลนะหนูจะมารื้อสร้างใหม่เลยที่นี่ไม่เอากระเบื้องบอกพี่หนูรับรองหนูจะสร้าง
อืม
เรารู้สิ่งบัด
ใหม่
อ่าก็จะสร้างก็คือวางแผนไว้แล้วเนาะว่า
จะเอาลอนซี่ซิ่งใส่ จ้า
จะใช้หนี้ใช่ไหมคะวางแผนไว้แล้วว่าก็คือคุณตาคุณยายอ่าหลังจากที่เอ่อไปขึ้นเงินแล้วเรียบร้อยอะไรแล้วเรียบร้อยเนาะเราทำธุระอะไรให้เสร็จแล้วก็จะใช้หนี้ใช่ไหมคะใช้หนี้แล้วก็เอ่อส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ให้ลูกหลาน
จ้า จ้า จ้า
ลูกหลาน
จ้าเก็บไว้ให้ลูกหลาน
ใช่ไหมคะแล้วก็สร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัยบ้านปลายชีวิตแล้วเนาะ
จ้า จ้า
ครับครับครับ
เนาะก็ประมาณนี้แล้วทีนี้อันอยากสิฝากอีหยังอยู่บ่คะขออนุญาตคุณคุณยายก่อนอยากสิฝากหยังกับกับคนที่ซิว่าในใดดีล่ะอ่ะสำหรับคนที่คือหวังโชคแบบลมแบบว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ซื้อมันหยังนี่หวังโชคหวังหยังนี่
จ้า ค่ะ
โอ้ยก็ว่า
ยายยายสิว่า
อืมคือว่า
ว่าใด
จ้ายายว่า
บ่อยากบ่อยากให้งมงายปานใดล่ะ
ๆอืมอืมค่ะ
ซุผมก็ยังบ่แม่นอยากงมงายดอกคือซื้อไปก็
ค่ะ
ซื้อไปแต่เล็กละน้อยหั้นนะ
ค่ะค่ะพอได้กอมแก้มเนาะพอได้หอมปาก
อืมอย่าไปงมงายหลาย
จ้า
หอมคอคุณยายเด๋เป็น
ครับอืม
คุณยายก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อ
เท่าใด อืม
อย่าไปหลงงมงาย อย่าไปซื้อหวยใต้ดินของมันผิด
หรือว่าแต่ยายตาถูกแล้วเว้ย
ผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ
บางคนซื้อเป็นหมดเป็นหมื่นสองหมื่นก็บ่ถูกได้
อยากให้ซื้อลอตเตอรี่นี่เที่ยวละสองใบสามใบก็พอ
เขาเจ้าลงเพจมาให้เบิ่งอยู่
อ๋อสองใบสามใบก็พอเนาะ
จ้าพอหอมปากหอมคอ
ครับครับ
พอได้เป็นกำลังใจในแต่ละงวด
จ้า
ครับครับ
จ้าจ้า
เออ พอได้ลุ้น พอได้ก้อมแก้ม
แม่น
จ้า
แม่นบ่เพราะว่าชีวิตคนเรามันก็เฮ็ดหยังทำมาหากินคือเก่าแม่นบ่คะ
จ้าจ้า
ครับครับ
เออ ก็ทำมาหากินแล้วก็ เอ่อ อันใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะ
จ้า จ้าจ้า ให้ใช้ชีวิตแบบพอเพียง
อืม
บ่อยากให้ฟุ่มเฟือยค่ะ
หาอยู่ไป อ่า
กินไปหาไป
กินไปหาไปเนาะเฮามีเท่าใดก็กินเท่านั้นก็ยัง
จ้า จ้า จ้า
คือเว้านี่เนาะมันดังแท้ๆเนาะ
ค่ะ
ทั่วเบิดไปสิได้ครับจะมองหน้ามันไปตลาดก็ได้
ไปตลาดเอาไปแนวใดไปแนวใดว่าไปฟังแหน่
โอ้เพิ่นเลยว่าบ่อันนี้บ่คนนั้นถูกหวยก็ว่ารางวัลที่หนึ่ง
ไป ธนาคาร
ไปแนวใดธนาคาร
ไปธนาคารมื้อนี้รถ
เออว่าสิไปเอาแลกตัวนั่นแหละ
อัน ผู้
บัดนี้ไปถามผู้ตำรวจถามนะเพิ่นอยู่นั่นเพิ่นแล้วว่า
สกัด โควิดนี่เพิ่นละว่า
เออ
เอ้า คุณยายโทษเด้อครับเด้อเพิ่นว่าคุณยาย
เพิ่นบ่ให้รับไว้
ผมว่าคุณยายนี่นะกับตำรวจนี่ต้องเป็นคุณยายนี่แหละถูกรางวัล
อ๋อ
ทุกผมก็ตะกี้บ่ทันได้เว้าได้
ค่ะเอาเราฮู้จักมืดเนาะบาดนี้สุเจ้าละดัง
จ้า
ครับ
เจ้าละดังแล้วเนาะอ่าแล้วก็ฝากแล้วเนาะฝากอยากว่าให้รู้จักเอ่อคนเราก็ไม่สู้การทำมาหากินถูก
ค่ะ
ครับ
จ้า
ไหมคะ
ครับครับครับ
จ้าจ้าถูก
ชีวิตคนเราจะร่ำจะรวย จะมีจะกินจะยากจะจนยังไงก็ขึ้นอยู่กับการดำรงชีวิต แล้วก็การทำหากินการขยันอดทนถูกไหมคะ
ครับ
อย่างดูที่คุณตากับคุณยายทั้งสองท่านนะคะ ที่เอ่อถูกลอตเตอรี่แล้วเนาะก็ยัง
โอ้ยพากัน พากันเฮ็ดพากันสร้างมานี่ก็เจ็ดแปดปีแล้วได้
เออก็ยัง ค่ะก็ยังเหมือนกับ อย่างนี้แหละพอเราถูกแล้วเราก็เอาเงินใช้หนี้ก่อนเพื่อที่เราจะได้
ค่ะ ค่ะ
ฟื้นขึ้นมา แล้วเราก็ยังก็ยังจะอยู่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ต่อไปไหมคะ
จ้าจ้า จ้า
คือจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป
จ้า
ครับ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 
ธรรมดาเฮาก็แบบ
จ้าธรรมดา
ครับครับ
มีกินแบบ
บ้านเฮาค่ะ
เออได้ก็ลง
อ๋อธรรมดาบ้านเฮานี่แหล้วเนาะ
คลองลงแข่งเฮานี่แหละเฮ็ดบ้านเฮ็ดเมืองแหละ
หาปูหาปลาซื้อปูซื้อปลากินแต่ประหยัด
อ๋อซื้อปูซื้อปลากินธรรมดาเนาะ
ค่ะค่ะ
ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอยู่ในใจเฮานี่ล่ะ
อืมตื่นเต้นก็อยู่ตื่นเต้นอยู่ในใจเฮานี่ล่ะอ่าขอคุณยายโชว์หน่อยได้ไหมคะนี่
<laughs> โจ้หน่อย
โชว์หน่อยเอาติโชว์โอ้หนูบายนำเด้ออ่ะคุณตาคุณคุณตาบายน้ำกันอ่านี่ค่ะ
จับหน่อยไหมจับหน่อยบายแล้วเนาะ จับ
โอ้ยเนาะขออนุญาตนะคะ หนูก็อยากแจมนำ
เอาเอาแกมแล้วแกมแล้ว
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อลอตเตอรี่นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือการซื้อหวยนั่นเองนะคะ ก็คือเอ่อจริงๆแล้วเราก็ซื้อเอาไว้เป็นโชคเป็นดวงของเราเองในแต่ละงวดก็ซื้อพอหอมปากหอมคอ
ครับแม่นนะครับ
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยชีวิตของคนเราก็ไม่พ้นการดำรงชีวิตการอดทนทำมาหากินนะคะ
ใบสองใบละอืม
เพื่อที่จะให้เอ่อเรารู้จักอดออมแล้วก็ประหยัดด้วยใช่ไหมคะอืมเนาะชีวิตจริง
จ้าค่ะ
ๆ แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคะ หวยโชคอะไรพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของโชคลาภที่จะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็
โชคลาภ ครับ
จ้า
มาแล้วก็มีมามีไปใช่ไหมคะอ่า
มีมาแล้วก็เลื่อนลอยไป
ค่ะก็
อย่าเล่นงมงายหลาย
ไม่อะไรก็ไม่พ้นกับการทำมาหากินอยู่แล้วเนาะอะไรก็ไม่พ้นไม่สู้การทำมาหากินนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะเอ่อขอจบคลิปนี้ด้วยเวลาเท่านี้ก่อนนะคะ
จ้าจ้า ค่ะ
ยังไงพวกเราชาวสกลนครซิตี้นะคะ สาวต๋อมนะคะสำหรับวันนี้เพียงพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ